อิสานบ้านดงบังครับ อ่า อยู่ในสวนว่างจากการทำสวน กะว่าแต่งตัว <laughs> ทำมัดทำแม่งไปเขา พุละไปถึง <coughs> ผู้หาหน่อไม้ หาหน่อไม้ไล่มาต้มมาซั่น อ่าพอได้กินกับอ่า ป่นกับอืมตำบักหุ่งซั่นว่า สิมีบ่ เออก็น่าสิมีอยู่ดอกแต่ว่าก็สิ เพราะว่าคนก็มาหามื้อนี้ก็บ่ มีคนมาหาหน่อไม้ปานใดแต่ซุมื้อซุมื้อก็สิมีอยู่ ก็ ลองสิไปหาเบิ่ง หาหน่อไม้ จักต้มหนึงนี่ละ เลาะใกล้ๆสวนนี่ละ อ่า กอหน่อไม้ก็อยู่เลาะแถวนี้ละ เออหาใกล้ๆนี่ สิพอได้ต้มบ่ซั่นเด้ อ่า อ้าว ขึ้นมาสูง อ่า สูงขึ้นอีก อ่าก็เห็นอยู่หน่อไม้นี่ แต่ว่าก็หน่อมันใหญ่ดอกเหี่ยวแล้วเนี่ย แล้วก็คงสิพอได้ต้มอยู่อืม แข็งแข็ง อืม นี่ก็สองหน่อ นี่ สองหน่อนี่ เออ พอได้อยู่นี่ อืม อืม นี่ก็อีก หน่อหนึ่งเอาพอได้อยู่ดอกตี้นี่ อืม พอได้ต้มอยู่ดอกนี่โอ้แข็ง อ่า พี่หน่อหนึ่งเอา ไปพอได้ต้มอยู่ดอกนี่ต้มได้อยู่ อืม พอละหน่อไป พอเอาหาไปกิน พอได้ไปหาไปขาย อืม นี่ก็หน่อหนึ่ง เอ้ยอยู่ข้างในพี่อีก สองหน่อ อืมสามสี่หน่อนี่ นี่นอนี่ก็ยาวแล้ว นี่ อืม แต่ก็พอได้อยู่ เอาเอาไป พอได้ต้ม นี่ นอนี่ก็ยาวแล้วนี่ เอาพอได้ต้มอยู่ดอก อืม นี่หาออกแล้วพอได้ต้มอยู่เอา โอ้ก่อนนี่ ก็มีอยู่นี่อืม นี่ ทำไม ไป นี่อีก สอง นี่ โอ้นี่ก็สองนอ พุ่นนอที่สามอยู่ในดินพุ่น นี่ขุดเบิ่งอยู่ โอ้ พอได้กินอยู่ที่ นี่ก็นอหนึงนี่ อืมเอาไปเอามามันสิเต็มถุงเลยเด้นี่ หน่อไม้นี่ โอ้ พอได้กินพอได้กินอยู่ดอกหน่อไม้นี่ นี่ก็นอหนึงนี่สองสองนอซะแหม อืม ยาวมากเลย อืม นี่นอหนึ่ง เมื่อเสียมซับเอาแล้วเนี่ย อืม อืมหลายนออยู่เนี่ย เสียมสับมึงก่อน อืม เนี่ยก็น้องเอา ได้อยู่ดอก นอ นอหนึ่ง โอ้ เสียม บานซ้ำ โอ้ก่อนนี่ก็หลายนออยู่อยู่ในดินนี่ แต่ว่าคันนอยาวๆนี่มันสิแข็งกระแดงซะดอกนี่ สิบ่เป็นตะกิน เออ หาเอานอต่ำๆเอา จังซี่พอได้อยู่ จังซี่ นอยาวก็แข็งแล้วละเนี่ยจังซี่ กระแดงแล้วเพิ่นว่า ไปต้มก็สิบ่มีหม้องกิน ตอนนี้ก็หลายนออยู่แต่ว่าเออมีแต่นอน้อยๆเออเนี่ยแต่นอน้อยๆ สี่หานอมีแต่นอน้อยๆเนี่ยก่อนนี่ โอ้เนี่ยเออพอได้อยู่นี่ เออหน่อไม้ก็ได้ อืม ทั้งนอกำลังพ่นดินขึ้นมาก็มี อืมนองสิก็แบบ ไปฮ้อนต้มเอาพอได้อยู่ นี่ นอจังซี่ อ่าพอได้อยู่นี่นอจังซี่ อืม นี่ อืม โอ้ พอลาบะนี่ เกือบเต็มถุงไผ่นี่ก็ กินบ่ไหวดอกนี่ เออพอละ อ่า ทั้งต้มทั้งแกงนี่ก็กินบ่ไหวได้กินอยู่สองมื้อมันมั่งนี่หน่อไม้นี่เอาน่ะ เอองามอยู่ เออ น้อยแน่ใหญ่แน่ ผลกันไปไปนี่ก็จะไปฮ้อนต้มซะละล่ะ อืม กินบ่ไหวดอกนี่ หน่อไม้นี่ อ่ามีอยู่มีอยู่ อ่าพอได้กิน ย่างขึ้นภูมากอะย่างออกจากสวนมากก็บ่พอ อ่าสิบนาทีก็เข้าป่าหน่อไม้นี่ละ เออ คือพอได้กินอยู่นี่ นี่ ออกจากป่าหน่อไม้มากอะ เข้าสวนแล้วบัดนี้ อ่า มาฮอดสวนนี่ออกจากป่าหน่อไม้มีแต่หน่อไม้ละป่าหน่อไม้ละเลาะเนี่ย อ่า ติดสวนเนี่ย ขึ้นไปเนี่ย ป่าหน่อไม้ ออกจากป่าหน่อไม้มาก็มาฮอดสวนนี่ละ เดี๋ยวก็สิไปฮ้อนหน่อไม้แล้วก็ ดังไฟต้มหนุนตัวเนี่ย โอ้ นี่แค่นี้ก็กินบ่ไหวแล้ว เออทั้งต้มทั้งแกงเนี่ย กินบ่ไหวดอกอ่า ขอบคุณพี่น้องที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ คลิปนี้ ไปแล้วครับ